ครับ หืม ดอกงามนะครับ เดี๋ยวเห็นหมูมันอยู่ เห็นหมูมันหมูมัน หมูมัน นี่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  เดี๋ยวจะลอง สัมผัสให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้ยหลุดมือหนัก มันเป็นหน้าตาจังซี่นี่เอง โอ้โห เห็ดดอกนี้ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ หนัก อืม ต้องแบบนี้นะครับ นี่ งามๆเลยเห็ดหนังไก่นะครับ เออแมนอยู่กำลังงามๆเลยครับ อืม สวยนะครับ สวยๆเลยดอกนี่ เพิ่งขาลายกินได้คือกัน เนี่ย ได้เหมือนกันนะเพิ่ง อืม สวยงาม มาแบบเป็นหญ้าเลย จึง กำลังสวยๆเลย นี่ แห้งๆซะด้วยนะครับ สองดอกพุ่นนะ งามๆเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอาทิตย์ชาแนล มื้อนี้ผมอาทิตย์ เป็นผู้ดำเนินรายการคือเก่าครับพาท่านผู้ชมมานำเก็บเห็ดคือเก่านะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดบ่นะครับ อาทิตย์มั่นใจว่าต้องมีเห็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดเผิงอหย่างสักอย่างนะครับท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้มันเห็ดเผิงอย่างเนี่ย เห็ดเผิงขาลายกินได้คือกัน เนี่ย ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เห็ดเผิงขาลายกินได้คือกันดอกงามอยู่ บ่บานบันได ขาทำความสะอาดนะครับ เก็บไปเกลี้ยงๆงามๆ ไปหอดบ้านเฮามันจังบ่ได้เฮ็ดยาก ไปหอดบ้านเฮามันมันเมื่อยแล้วมันคร้านเฮ็ดนะครับ ผมสิเก็บเห็ดแบบนี้เลยงามๆแบบนี้ จะเห็นดอกเห็ดบ่น้อ มื้อนี้มากันหลายคนนะครับ ยังไม่เจอเห็ดเลย พอดอกเดียว นี่จะเป็น เห็ดเหลืองนะครับ เห็ดเหลืองเห็ดมันปู เห็ดเหลืองเห็ดมันปู แห้งๆนะครับฝนบ่ตกสี่ห้ามือ เห็ดเริ่มแห้งแล้วครับ มันก็แห้งไปเบิดหลายดอกอยู่นะครับ หลายอยู่ นั่นนะหลายดอกอยู่นะครับ แต่ว่ามันแห้งก็บ่ได้เก็บเอาเอาแค่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดเพิง แดงนะครับหรือว่าเห็ดเอ เฮกเซอร์เฮกเซอร์ เห็ดแม่มดเห็ดเพิงแดงนะครับ มีดอกเดียวนี่บ่ฮะ เห็ดเหลืองครับ โอ้ยบ่งามปานใด แข็งดีอยู่แต่ บ่งามปานใด บ่เอาดอกนะครับ มันไม่งาม อันนี้เห็ดอย่างนี่ อันนี้คืออะไร เอ้ย เห็ดไตเบีย นี่เห็ดเหลือง มันบ่งามนะครับผมบ่เอาดอก อันนี้คือเผาพริ้งนะครับเห็ดหนาแหละ ดอกงามๆดอกงามๆแหว่งๆเจอหนอนกินนะครับ เจอหนอนกินก็ได้อยู่ นี่ก็กำลังดีเลยนะครับ อ๋อ เห็ดผึ้ง ดอกน้อยแท้ อันนี้ก็แซ่บนะครับ นี่เห็ดเพิงน้อย ของอร่อยเลยเด้นี่ นี่ได้สองดอก นี่สองดอกนี่บ่ อ๋อนี่อีกดอกหนึ่ง นี่มันถือกินไปแล้วนะครับมันแบ่งไปละ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นก็ถือกินไปหน่อยนึง แต่บ่เอานะครับมันน้อยเกินไป โอ้ย มันอันถือกินนะครับ เหลือแต่ใบ ขาหายนี่ บ่ <laughs> นอนกิน นี่ก็เห็ดหยังบุครับ อันนี้ก็แม่นเห็ดหยังงามงาม อุ้ย กินได้บ่บุนี่บ่รู้จัก บ่เคยกินนะครับบ่รู้ว่ามันกินได้บ่ งามๆเลย หืม บ่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าบ่เอานะครับ ไม่เอานะครับ ไม่เอา อันไหนที่เราไม่รู้จักเราก็ไม่เอาครับ มื้อนี้โคกอยากแห้งนะครับ ฝนบ่ตก เห็ดก็เลยแบบ จะห่างๆแน่นะครับ โคกมันแห้ง นี่น่าจะเป็นเพลาพริ้งนะครับ หรือว่าเห็ดนาแหล่บ้านเฮานี่เอง ดอกงามๆเลย นี่ งามๆเลย มันจะดึงยากหน่อย ขามันยาว นะ สวยครับสวย ดอกนี้สวย อยากจะ มีแผลสักหน่อยนะครับ แข็งแน่นดี โอเคใส่ได้ โหอันนี้ก็เต็มดินเลยนะครับ ขาวๆนั่นคือเห็ดนะครับ เต็มดินเลย นี่ ไม่รู้มันคือเห็ดอะไร นะ ก็งามอยู่เด้ กินได้ปะบุ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เราก็ไม่เก็บนะครับ เต็มดินเลย มันไม่ใช่เห็ดที่เราเคยเอาเราก็ไม่เอา โอ้โห เยอะแยะ โอ้โห เป็นดงเลยครับ ถ้าเก็บนะ เต็มกระตานะครับ เห็ดมูนี่ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดหยังนะครับบ่เอา แต่เราไปหาเห็ดที่เราเอากินได้ดีกว่า รู้สึกว่าจะเจอเห็ดผึ้งอีกแล้วครับ ดอกบางไง กำลังสวยๆเลย นี่ แห้งๆซะด้วยนะครับ สองดอกพุ่นนะ งามๆเลย อื้อหือกำลังสวยๆ นี่อีกดอกนึงนี่ แต่มันน้อยเกินนะครับ มันแห้งอ่ะ ดินมันแห้งนะครับ ถ้าฝนตกมาอีกนี่เห็ดจะหลายเลยครับ แต่น่าเสียดายนะ ถ้าย่านแต่ฝนงดนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแห้งละ เนี่ยงามๆเลยครับ ดินมันเริ่มแห้งแล้ว ส่วนนี้ก็เป็น เห็ดหนังไก่นะครับ งามๆเลย อื้อหือฟังเสียงนะครับ โอ้ยสวย สวยๆเลย นี่ดอกหนึ่ง หื นี่ ข้างใน โอ้ งามๆเลย อุ้ยแตก แตกแล้ว ดูดอกนี้สิ อืม ต้องแบบนี้นะครับ นี่ งามๆเลยเห็ดหนังไก่นะครับ พี่บางคนนะครับในคอมเมนต์ว่า เอาไปลวกแล้วเอาไปผัดกะเพราแซ่บว่าซั่นครับเห็ดไอ้หนังไก่เนี่ยฮะ ดอกงามดี รู้สึกเหมือนดินมันจะค่อยแห้งนะครับ ฝนเหมือนฝนบ่ตกมาสักพักนึงครับสี่ห้ามื้อละดินก็จะแห้งเหมือนเห็ดมันจะงดๆนะครับ นี่คือกับบรรยากาศป่าที่อาทิตย์มาหาเก็บเห็ดนะครับ ช่วงนี้อากาศดีใบไม้กำลังจะเหลืองนะครับ ใบไม้เริ่มเหลืองละ เป็นเขาเป็นเนินนะครับหาเป็นดอนเป็นดอนไปเนาะ แต่ว่าเห็ดกับ เห็ดที่บ่รู้จักกะหลายนะครับ เนี่ยขึ้นเต็มเลยมันคือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะ เนี่ยบ่ฮู้จักนะครับไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเก็บ มันคือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ดอกงามซะด้วยนะอ่อนๆเลย เนี่ยขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่นะครับ เยอะ เนี่ย สวยนะครับ ก็สิได้แต่เก็บเล่นนี่แหละเพราะว่าบ่รู้จักนะครับบ่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า งามๆเลย เยอะ นี่ตรงนี้อีก แมนเบิดเลยนะครับนี่ เห็ดหน้าตา แปลกๆงามๆเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะครับมีแต่ดอกน้อยๆ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับมีใครรู้จักไหมครับว่าเห็ดนี้มันคือเห็ดอะไรมันกินได้ไหมช่วยคอมเมนต์มาให้แหน่เด้อครับเด้อ เพียดอกบานมันนะครับเต็มเลย เยอะเป็นหมู่ งาม เต็มดินเลย จักเห็ดกินได้หรือเห็ดกินบ่ได้เยอะแยะไปหมด แต่ว่าไอ้ที่เรารู้จักไม่ค่อยมีนะครับ อันที่เฮารู้จักกับบ่ค่อยพอนะครับ หนาสะอ่อนนะครับ เต็มดินอยู่ อู้เห็ดแม่ มันคือเห็ดอะไร หลายคักท่านผู้ชมเอ้ย เยอะแยะเลยเห็ด จักเห็ดหยังนะครับบ่รู้จัก มีแต่ดอกงามๆ มองไปไกลๆนะครับ ดอกบานเพลอเลย เผาพริ้งนะครับ เห็ดตะไคร้หรือเห็ดนาแหล่บ้านเฮานั่นเองนะครับ ดอกใหญ่มาก อุ้ย แข็ง โอ้ยทางใต้ ถือกหนอนเลาะกินจน นะครับ แต่ว่ามันเกิด สิเอาอยู่ดอกเพราะมือนี้เบิ่งทรงคือสิบ่ค่อยได้เห็ดนะครับ เห็ดมันงดเอมันแห้งแล้งเหลือเกิน เลี้ยงอ้อยลอยนะครับ งามดีแต่ก็บ่เอาดอก มันคือเห็ดอะไรบ่น่าจะกินได้นะครับ นี่อันนี้เผาพริ้งอีกเหมือนเดิม เห็ดกินได้มันก็มีผู้กินน้ำเหมือนกันนะครับ ไอ้ หนอนกินจนจะหมดอยู่แล้วโอ้ยเสียดาย ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ มันเจอแตะหนอนกินนะฮะ มุนอุ่ยปุย น่าเสียดายนะครับดอกนี้มันมุนโพดบ่เอาดอก เห็ดที่คนกินได้หนอนก็กินให้กันนะครับ เห็ดที่ กินบ่ได้ก็งาม ท่านผู้ชมครับเดินเข้ามาป่านี่นะครับ เห็ดหลายหลายจักว่าเห็ดหยัง มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆดอกงามคัก หลายนะครับบ่ได้แม่นมีแค่ตรงนี้เดี๋ยวใกล้ๆกันหันมาทางนี้ นี่โอ้โห งามอีหลีมันคือเห็ดอะไรนะครับบ่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าดอกใหญ่นะครับ เยอะแยะเลยไม่เคยเก็บนะครับไม่เคยเก็บ เห็ดซุมนี้บ่ฮู้จักบ่เคยเก็บนะครับ แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนะครับสวยๆทั้งนั้น อืม หืม สวยๆทั้งนั้นนะครับ บ่ฮู้จักดอนนี่เห็ดซุมนี่หลายคัก มีแต่ดอกงามๆ โอ้ ถ้าเก็บเอานะครับ ถ้ารู้จักนะ เต็มกระตา ใหญ่จริงๆ สวยงามนะครับ เอาบ่รู้จักก็ บ่รู้จักท่านผู้ชมก็คือสิบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะครับ เพราะว่าเราบ่รู้จัก ท่านผู้ชม นี่กระรอกป่านะครับ นี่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  เห็ดกระรอกวะ อยู่ตรงต้นไม้นะครับ สั่นสั่นกล่องสั่น อันนี้ก็เห็ดนะ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เคยเห็นอยู่ในหนังสืออยู่ จำบ่ได้นะครับ เกิดเต็มเลย คล้ายๆกับเห็ดนมนะครับ เดินต่อ เดินไปเรื่อยๆ เจอเห็ดแล้วก็เอา ไม่เจอเราก็ไปนะครับ ว่าสิได้เห็ดเผิงงามๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ก็ได้ ก็บ่เห็นนะครับ อืม ต้นไม้ล้ม แห้งๆนะครับ แต่ว่าก็โอเค แข็งๆใส่ได้ เห็ดเผิง ดอกใหญ่ๆบ่ได้เลย เห็ดเผิงนะครับ น่าจะเป็นเห็ดเผิงนะ อันนี้ ดูสิ เออ แมนอยู่ กำลังงามๆเลยครับ อืม สวยนะครับ สวยๆเลยดอกนี่ พ้อแบบนี้ก็ดี งามๆ แห้งแห้งนะครับ ท่านผู้ชมเห็ดก็แห้งนะครับ โคกก็แห้ง ฝนมันบ่ตก เสร็จละ สวยๆเลย โอ้ย มาตั้งโดนแล้วเห็ดยังบ่เคืองตาเลยมื้อนี้ ส่วนนี้เป็นเห็ดเผิงขาลายนะครับ เฮ้ย นี่คือเห็ดเผิงขาลายนะครับ ท่านผู้ชม สวยงาม อ่อนๆเลยนะครับ น่ากินเลย นี่น่าจะเป็นเห็ดมันปูหรือเห็ดเหลืองนะครับ เฟฟเฟอริง ภาษาท้องถิ่นนะครับ เฟฟเฟอริง เห็ดเหลือง ข้างบนนี้อีก มันอยากแก่แน่จักหน่อย เลือกเอาแต่ดอกงามๆ โอ้ย จับค่อยๆก็แตก มันบ่งาม <laughs> งามครับ นี่ต้องมูนี่ กำลังสวยๆเลย เห็ดมันปู หืม ดึงขึ้นมา งามอยู่ เก็บ <laughs> โอ้ย ม้วนเบิด เดี๋ยวผมเอาไปใส่กระตากัน นี่เห็ดเพิงดอกนึงครับ นี่ อันนี้เห็ดเพิงแดงนะครับ เห็ดเพิงแม่มด อ๋อ มันแห้งหมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็น เซฟฟิลิงคือกัน แต่ว่า ไอ้ บ่สีเหลืองนะครับ บ่ได้เป็นสีเหลือง นะครับ กินได้คือกันพวกนี้ นี่ หลายอยู่ มันอยากแก่บ่ซุมนี่ฮะ นี่นี่ข้างบนนี่อ่อนๆ เก็บเห็ดบ่งามเลย แบบนี้เลยบ่ หืม ดอกงามนะครับ เดี๋ยวเห็นหมูมันอยู่ เห็นหมูมันหมูมัน หมูมัน นี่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  สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่อยู่ในเหอะนี่ อ้าวคอหลุด เอ้ย เห็ดเพิ่งน้อย อยู่พี่ <laughs> เอามาเป็นปลาเลยนะครับ อันนี้บ่รู้เห็ดหยังนะครับ บ่รู้ว่าเห็ดหยังนี่ กำลังโผล่ขึ้นมานี่ เออสวยสวย นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่ อุ้ยงาม สวยงามมาก อยู่ข้างบนนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยขาหลุด นี่ครับได้สามดอกสวยๆเลย อันนี้คืออะไร นี่อีกดอกหนึ่ง เฮ้ยเอบอุ้ย โอ้ยแตกเลย สวยอะเสียดาย แตกเอาคือเอา เห็ดนี่เห็ดอยู่นี้ เนี่ย
เออ เห็ดเหมือนมะลิเอาเลย
บ่เห็ดนาแล
ว้าสไตล์พี่เพิ่นงามแท้
มื้อนี้ได้เห็ดรวมขนาดเลย ว้าวคือได้กระตาเป่า
ไว้เราได้
บ่รู้ว่าเห็ดหยังนะครับ โอ้ย คือผู้หายแท้ เห็ดเผิ่งตายเบื่อหรือเปล่า อืม สลิง นี่อยู่ในป่านี่ อืมดอกยังไงงามดี นี่อีก โอ้สวยงามครับดอกใหญ่ อืม นี่ นั่นมันแก่บ่ โอ้ย อุ้ย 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 แตก นี่ได้หลายดอกอยู่ครับ เออ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม อุ้ย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เห็ดมันปู นะมันเห็ดแห้ง เก็บได้แต่เห็ดแห้งนะครับมื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกสี่หามือละเห็ดมันแห้ง ท่านผู้ชมครับ <laughs> เบิ่งอันนั้น มันคือเห็ดเผิงทานนะครับ เห็ดเผิงทานหรือเห็ดเผิงดำนะครับ ดอกบักใหญ่ทอกระด้ง <laughs> แต่ว่ามันคืนสภาพมันสิกลับ มันสิกลับบ้านเก่ามาแล้วครับ โอ้ my god big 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 โคตร โคตร big เลยนะครับ เห็ดดอกนี่ โอ้ ชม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  ใครไม่เคยเห็นเห็ดใหญ่นะครับ ก็ชมเอานะครับ เห็ดใหญ่ เห็ดเผิงนะครับ มันก็คือเห็ดผึ้งนะครับ แต่มันเป็นสายพันธุ์สีดำ กินได้บ่กินได้นะครับ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วบ่กินนะครับ ดอกว่าไง จะลองสัมผัสให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้ย หลุดมือหนัก มันเป็นหน้าตาจังซี่นี่เอง โอ้โห เห็ดดอกนี้ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ หนัก ดอกใหญ่มาก มันคือเห็ดผึ้งสีดำนะครับ ดอกใหญ่มาก โอ้โห พระเจ้าจอร์จ what is this? ดูความใหญ่นะครับ ระหว่างเห็ดกับกระตา ดูความใหญ่ ใส่ไปในตาเต็มนะครับ เต็มกระตานะครับ เมมโมรีเต็มนะครับ สงสัยนี่จะเป็นดอกนมมันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ ใช่ครับ นี่ดอกนมมัน เห็ดเพิงดำ เห็ดสีดำ ดำปึ๊ดเลย ท่านผู้ชมครับ สุดท้ายนี้เฮาก็จบคลิปกันไว้เพียงแค่นี้เนาะครับมื้อนี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงสิได้รับความสนุกสนานม่วนไปกับการเก็บเห็ดกับอาทิตย์นะครับ เฮาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ ได้ประมาณนี้ครับมื้อนี้เห็ดบ่งามเห็ดแห้งๆนะครับ